ถ้าทำตามนี้เน็ตจะไวขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกท่าน ทำให้อินเทอร์เน็ตของเรานะคะลื่นและก็ไวขึ้นเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีวิธีการยังไงมาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะน้ำจะบอกว่าวิธีการนี้ทำได้ทุก เครือข่ายเลยไม่ว่าจะเป็น AIS TrueMove หรือว่า DTAC นะคะทำได้ทุกเครือข่ายทุกเครื่องในมือถือของเรา อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราจะทำให้เน็ตของเราไวและลื่นขึ้นเนี่ยก็คือการเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นนะคะไปที่ เครือข่ายและการเชื่อมต่อไปที่การ์ดคู่และเครือข่ายโทรศัพท์มือถือค่ะท่านผู้ชมตัวนี้นะ ทีนี้เราเข้ามาในหน้านี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะเอ๊ะเข้ามาทำไมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนที่2คืออะไรสำหรับใครที่ใช้2ซิมนะ แล้วคุณใช้ซิมไหนที่หลักๆเลยซิมไหนหลักๆของคุณให้คุณแตะเข้าไปค่ะท่านผู้ชมอย่างของน้ำก็จะเป็นซิม1เนาะ ทีนี้นะคะพอเราเข้ามาที่ซิม1แล้ว เราจะเห็นการตั้งค่ามากมายกันเลยทีเดียวให้ท่านผู้ชมมาสังเกตที่คำว่าหมวดเครือข่าย หมวดเครือข่าย หากเจอแล้วกดแตะเข้าไปอันนี้นะคะตอนแรกของน้ำมันอยู่ที่ 3G นะ อยู่ที่ 3G ทีนี้นะมันก็มาแตะเปลี่ยนเป็น 4G ค่ะท่านผู้ชม วิธีนี้ก็คือสำหรับใครที่ เครือข่ายอยู่ 3G อยู่ 3G แบบนี้ให้แตะมาที่ 4G แต่ว่าถ้าใครอยู่ 2G ก็ให้เลือกมาที่ 3G นะคะท่านผู้ชมอันนี้จะทำให้เน็ตของเราเนี่ยไวขึ้นสัญญาณอินเทอร์เน็ตดีขึ้น จากนั้นกดออกได้เลยค่ะเพียงเท่านี้ค่ะ ทีนี้ วิธีแก้วิธีที่2นะคะสมมติว่าเราเข้าแอปต่างๆที่ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยแอปที่ใช้อินเทอร์เน็ตแบบนี้ให้เรากดปัดทิ้งทุกๆ ครั้งที่เราออกนะคะหรือว่าไม่ได้ใช้งานแล้วเพราะว่าการที่เรา เปิดหน้าแอปคาไว้นะค้างไว้มันจะทำให้แอปโหลดค่ะแล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตของเราเพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกจากแอปอื่นๆหรือว่าไม่ต้องการใช้แอปตัวนั้นแล้วให้กดปัดทิ้งเหมือนเมื่อสักครู่นะคะ ทีนี้สาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุเลยและเราก็สามารถแก้ได้ก็คือว่าเราใช้แอปพลิเคชันที่เป็นเวอร์ชั่นเก่า การที่เราใช้แอปพลิเคชันที่เป็นเวอร์ชันเก่าเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นช้า lag ๆนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่ Play Store แล้วก็ทำการอัปเดตซะ สำหรับคลิปนี้นะคะน้ำก็มีอยู่3วิธีแก้ที่จะทำให้เน็ตของเราเนี่ยลื่นขึ้นไวขึ้นด้วยวิธีที่1ก็คือ การเปลี่ยนหมวดเครือข่ายจาก 3G เป็น 4G จาก 2G เป็น 3G แล้วก็การปัดแอปทิ้งทุกครั้งที่เราไม่ต้องใช้งาน วิธีที่ 3 ก็คือการที่เราอัปเดตแอปพลิเคชันสม่ำเสมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบ